รำคาญคนถามว่างั้นเถอะทำไมถามจุกจุกจู้จี้ แต่หลวงปู่ก็ตอบทุกปัญหาจริงๆว่างั้นเถอะใครถามยังไงก็ตอบ แต่พอมาพิจารณาดูอีกตลบหนึ่ง คนที่ยังไม่ได้มาถามปัญหา กลุ่มนั้นก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เพราะกลุ่มเริ่มแรก ยังเข้าใจยังข้องใจในเรื่องต่างๆเรื่องผีสางนางไม้เรื่องอะไรต่ออะไร หลวงปู่ล่าก็ตอบหมด แต่นี้พอท่านตอบไปแล้วก็อยู่ในหนังสือก็มีสาระมีประโยชน์พวกที่อ่านดูก็ พวกระดับนั้นก็เข้าใจ พวกที่ปฏิบัติส่วนลึกๆก็เข้าใจได้อีกส่วนหนึ่งที่ท่านตอบทางฝ่ายปรมัตถธรรมก็มี ก็เหมือนกับนักเรียนประถม เริ่มแรกยังไม่รู้ จะไปสอนมัธยมเข้าไปเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระดับประถมมัธยมปริญญาตรีโทเอกมันคงจะเป็นขั้นตอนอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ต้องพูดไกลหรอก คุณปอบอกว่าแต่ก่อนฟังเทศน์หลวงตามหาบัวไม่เข้าใจฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเลย <laughs> ไม่รู้หลวงตาพูดอะไรเหมือนกัน ทุกวันนี้พอได้ภาวนาได้ปฏิบัติฟังหลายครั้งต่อหลายหนก็เข้าใจ ไม่ว่าแต่คุณปอนะ อาจารย์ก็เหมือนกันหลวงตามหาบัวก็เหมือนกัน ทั้งที่ท่านเรียนจบปท.3ไปศึกษากับหลวงปู่มั่น แต่ในหลวงปู่มั่นพูดแต่เรื่องจิต ศึกษาแต่เรื่องจิตพูดแต่เรื่องจิต ก็เลยไม่เข้าหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านรู้แต่ทางปริยัติ ท่านบอกถ้าหลวงปู่มั่นพูดเรื่องศีล พอเข้าใจทุกอย่างเพราะที่ศึกษามา พอพูดถึงเรื่องสมาธิเนี่ยก็เข้าใจ แต่พอพูดถึงวิปัสสนาเรื่องปัญญาแล้วไม่เข้าใจเท่านั้นนะ จากนั้นมาพอท่านปฏิบัติเข้าไปหลวงปู่มั่นพูด เข้าใจไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยทีนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านพูดเรื่องศีลเรื่องสมาธิเนี่ยไม่สนใจละ เข้าสมาธิฟังมันกำหนดจิตให้อยู่กับตัว พอท่านพูดอธิบายเรื่องวิปัสสนาปัญญาใช่ไหมตามหลังท่านเลยแหละทีนี้เนาะ ตามหลังท่านเลยให้ว่าท่านพูดเรื่องอะไรตาม ไปถึงจุดที่เราไปภาวนาที่มันติดขัดอยู่นะ ที่เรามันถึงจุดนั้นเราจะทำยังไง พอไปถึงจุดนั้นเราก็จ่อแล้วนะปั๊บโอ้ไปพิจารณาอย่างนี้เองนะ เนี่ยท่านว่าการฟังเทศจากครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ท่านปฏิบัติมาแล้ว มีสาระมีประโยชน์ ในครั้งพระพุทธเจ้าท่าน ที่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลเป็นอริยบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคา ก็เพราะการฟังนี่ไม่ใช่น้อยใช่ไหม คือการฟังเวลาท่านพูดอธิบายให้ฟังจะมีขั้นตอนขั้นตอนไป พอไปถึงจุดนั้นแล้วจิตใครอยู่ในระดับไหน ก็พิจารณาทะลวงไปในจุดนั้นคนไหนที่พิจารณาถึงจุดนั้นแล้วพิจารณาต่อไปอีก อันนี้คือการฟังธรรมนะ ในคำถามคำตอบหลวงปู่ล่าก็ลักษณะนั้นเหมือนกันนะท่านเขียนมีหลายระดับถ้าเราเอาไปศึกษาเอาไปอ่านดู หนังสือเล่มนี้อาจารย์ว่าโอ้มีประโยชน์มากๆนะ มีประโยชน์มากสำหรับผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติ พอมีคนถามให้เสร็จว่างั้นเถอะ ขนาดอาจารย์อยู่อย่างนี้แนวความคิดของหลวงปู่เนี่ยท่านอธิบายให้ฟังว่าน่าศึกษาทีเดียวว่างั้นเถอะ ก็เมื่อวันที่25ที่ผ่านมา อาจารย์ก็ได้ไปมอบโรงเรียน ที่มุกดาหาร สร้างเสร็จแล้ว มอบโรงเรียนและก็มอบพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างของหลวงปู่ล่าเนี่ย คือพิพิธภัณฑ์ชั้นบนฉลองไปแล้วมอบไปแล้ว แต่ชั้นล่างมันโล่งอยู่ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยท่านรัตนะไปขอให้พวกอะไรพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติมาแล้วก็ออกแบบ อาคารชั้นล่าง ว่าจะใส่อะไรเข้าไปบ้างจึงจะเหมาะสม คือเวลาคนขึ้นไปกราบเจดีย์เสร็จแล้ว เวลาลงมาก็มองชั้นล่างกันโล่งๆไม่เกิดประโยชน์อะไรทีนี้ ทีนี้ก็เลยเอาเตียงนอนของหลวงปู่นะทำเป็นห้องกระจก แล้วก็เก้าอี้ที่ปลงผมของท่านมาตั้งไว้ จากนั้นก็มีรูป สถานที่ต่างๆที่องค์หลวงปู่ไปภาวนา ที่ถ้ำผาแดนบ้างถ้ำภูเวศบ้างแถวจังหวัดภูเก็ตพังงาบ้าง ที่ไหนๆที่หลวงปู่เคยไปที่เป็นถ้ำเป็นที่ทำเลยังพอถ่ายรูปนั้นได้อยู่ ก็ถ่ายรูปแผ่นใหญ่ จากนั้นก็มีชีวประวัติของหลวงปู่ อธิบายความเป็นมาของหลวงปู่ภาคปฏิบัติแล้วก็ หลวงปู่มีกิจวัตรอะไรบ้างที่เป็นพระกรรมฐาน และจะมีภาษาอังกฤษด้วยนะ คือที่อื่นๆโดยมากจะไม่มีภาษาอังกฤษอันนี้อาจารย์บอกว่า น่าจะใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ฝรั่ง เข้ามาเที่ยวมาชมพิพิธภัณฑ์ หลายๆแห่งมาก็ดูมีแต่ภาษาไทย อันนี้ควรจะมีภาษาอังกฤษอธิบายธรรมะแนวความคิดของพระไว้ด้วย เผื่อพระพวกฝรั่งเข้ามาเขาจะได้อ่านเป็นภาษาอังกฤษจะได้ศึกษา อย่าให้เขาได้คิดว่าเอ๊ะ เขาทำไมขึ้นมาทำไม มีรูปพระองค์หนึ่งนั่งอยู่นี่ เขามีความหมายเป็นไงทำไมพระองค์นี้ มีคุณมีสาระอะไรทำไมเขาจึงมีเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะ เพราะนั้นควรจะมีเป็นภาษาอังกฤษ อธิบายให้พวกชาวต่างประเทศเขามาดูด้วยเพราะตรงนั้นก็เป็น ที่หลวงปู่ศรีใกล้ๆกับหลวงปู่ล่าเด้ หลวงปู่ศรีมหาวีโรสร้างเจดีย์ใหญ่นะ หมดไปเกือบจะเป็นพันล้านมันมั้งใหญ่มากเด้ ถ้าใครไม่เคยไปก็ไปดูนะ เจดีย์ใหญ่มาก ที่ผาน้ำย้อยนะ แต่บางคนก็ว่าโอ้ยสร้างเสียดายเงินนะ แต่อาจารย์ไม่ว่าอย่างนั้นเด้ ถ้ามีใครมีปัญญาสร้างเลยเพราะเงินเนี่ยมันถ้าไม่สร้างมันก็หมดอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนมาตั้งแต่สร้างโลกมามันหมดไปรู้กี่สมัยแล้วหมดเงิน เพราะในยุคนี้สมัยนี้มันมีเงินก็สร้างเลย ใครจะสร้างให้เป็นสาระมีประโยชน์ แต่สร้างขึ้นมาแล้วจะไปทำแบบ อะไร ทาลิบันท่านเองนะถ้าทำอย่างนั้นจะแย่มาก มันโง่จริงๆทำไมทุกข์ยากขนาดนั้นเรายังไปทำลายพระพุทธรูปอีก แต่ถ้าหากว่า ผู้ใดคิดมาสร้างขึ้นมาแล้วก็มีสาระมีประโยชน์ อย่างหลวงพ่อนี่เห็นด้วย แล้วก็ เมื่อวันที่25ที่ผ่านมากับนี่แหละมอบพิพิธภัณฑ์ชั้นล่าง หมดไป 5-6 แสนมาเลยที่สร้างนะชั้นล่างนะมีรูปภาพถ่ายมีอะไรต่ออะไรอะไร จากนั้นก็มอบโรงเรียนประชาบาลให้แก่ หมู่บ้านเขา2หมู่บ้าน แต่ละโรงเรียนก็สร้างไป หลังละ2 ล้านนะ4 ล้าน2หลัง แต่ก็ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์เข็ม แล้วก็โต๊ะเก้าอี้โต๊ะครูเก้าอี้ครูตู้เอกสารครูครบหมดว่างั้นเถอะ แปลว่าครูโรงเรียนเนี่ย เหน็บกระดาษดินสอเหน็บกระเป๋าใบเดียวเหน็บรักแร้ขึ้นไปก็สอนได้เลยว่างั้นเถอะ <laughs> ตู้เอกสารพร้อมโต๊ะเก้าอี้พร้อม2หลังหมดไป เกือบ6 ล้าน5 ล้านกว่า ก็มอบไปแล้วเมื่อวันที่25ที่ผ่านมา แต่วันที่18ที่จะถึงนี่จะมอบอีกหลังหนึ่งเลย หลวงพ่อสร้างโรงเรียน3หลังในบริเวณนั้นสร้างในนามของหลวงปู่ล่าเนี่ยนะ แต่หลวงปู่ล่าท่านไม่รู้แล้วท่านจุตินิพพานไปแล้ว แต่หลวงพ่อระลึกถึงพระคุณของท่าน อยู่กับท่านก็ พาพวกศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหารวมกันสร้าง แต่หลังที่จะมอบวันที่18ที่จะถึงเนี่ย หลังนี้ใหญ่ ยาว74 เมตร2ชั้น ปูกระเบื้องชั้นบนชั้นล่างมีห้องน้ำ2ข้าง ห้องน้ำหญิงชายจากนั้นก็มีห้องน้ำนักเรียนอีก8ห้อง เด็กหญิงเด็กชายห้องละ4แล้วก็สนามฟุตบอล แล้วก็ถังน้ำใหญ่อย่างนี้อีก2ถัง โต๊ะเก้าอี้ รวมแล้วหลังนี้5 ล้านกว่า เสร็จแล้วจะมอบวันที่18ที่จะถึงนะ คราวที่แล้วทางครูโรงเรียนเขาก็บอกว่า จะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับอาจารย์เองอาจารย์บอกว่าจะเป็นใครก็ได้ จะเป็นผู้ว่าก็ได้รองผู้ว่าก็ได้ เลขา อะไรสปช.บ่จังหวัดก็ได้ก็สุดแท้แต่ ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นติดธุระขัดข้อง มาไม่ได้เดี๋ยวหลวงพ่อจะมอบให้เด็กนักเรียนก็ได้เป็นไรไป หลวงพ่อไม่ได้คิดอะไรหรอกเรื่องมอบ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยคิดว่ามีแต่หาเงินมาสร้างเท่านั้นยากกว่าเรื่องมอบมันคงไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าทางจังหวัดเห็นความสำคัญของผู้เสียสละในการก่อสร้างก็ ทางจังหวัดก็น่าจะมารับเพื่อเป็นเกียรติที่เขามาสร้างให้จังหวัดมุกดาหารก็ดีป่ะ ถ้าว่าติดธุระก็ไม่ว่ากัน แต่นี่ก็ได้ลองผู้ว่ามาผู้ว่าติดธุระด่วนว่างั้นมีความจำเป็นจะได้มาประชุมจังหวัดขอนแก่น แต่คราวนี้คิดว่าเขาจะเชิญอะไรเลขา สำนักงานการประถมแห่งชาติบอก จากกรุงเทพมางั้นแต่จะมาหรือไม่ก็ยังพูดเป็นนั้นอยู่แต่ว่าเขาจะเชิญมารับมอบ แต่อาคารเรียนหลังนี้ก็ เป็นของคณะคุณชัยณศิลวัน ลูกของลูกชายของดร.เชาว่างั้นเถอะ แต่เฉพาะอาคารอย่างเดียว 3.9 ล้าน ยังไม่รวมโต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์ต่างๆยังไม่ได้คิดว่างั้นเฉพาะอาคารอย่างเดียว ตอนนี้พอรวมหมดทุกอย่างแล้วก็ประมาณ5 ล้านกว่าๆทั้งอุปกรณ์ทั้งจัดเตรียมทุกอย่างของโรงเรียน ตามไม่จริงหลวงพ่อเองก็ การพัฒนาประเทศชาติก็มอบให้ครูบาอาจารย์นี่แหละเป็นต้นแบบแม่ฉบับเป็นผู้ดูแลลูกหลาน เพราะเด็กลูกเล็กเด็กแดง ตอนเช้ามาก็ให้ไปส่งไปให้โรงเรียน พ่อแม่ก็ไม่ได้สอนเด้ พอตื่นมาก็ไม่มีโอกาสที่จะสอนลูกละ มีแต่สุกลูกหาอยู่หากินหาอะไรให้ลูกจากนั้นก็ส่งไปโรงเรียนละ พอส่งโรงเรียนกลับมาก็ บางทีก็ค่ำละ พ่อแม่ก็สุกลุก พอจากนั้นก็หาข้าวหาน้ำไม่กินก็ไม่มีโอกาสที่จะสอนลูก จากนั้นก็หลับนอนตื่นเช้ามาก็ทำอย่างเก่า เพราะนั้นวันทั้งวันมอบลูกไว้ให้กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่จะดูแล ปลูกฝังอุปนิสัยของเด็กลูกหลาน ถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ไม่ดูไม่แลลูกหลานเนี่ยประเทศชาตินี่ ไปยากได้หลวงพ่อว่า อันนี้ขอฝากให้ครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์มานี่ทั้งหมดได้วันนี้ นี่แหละหลวงพ่อก็ให้ความสำคัญในการศึกษา แถวแถวนี้ก็เหมือนกันโรงเรียนยุงทองพิทยาคมเนี่ยหลวงพ่อสร้างห้องสมุดให้เด้ หมดไปหลายแสนเนี่ย คิดว่าเขาจะเปิดก่อนปิดเทอมมันคงไม่ทันหลวงพ่อบอกเปิดจำไหนเวลาไหนก็ได้วะ แต่นี่หลวงพ่อหาหนังสือมาให้เนี่ย หนังสือใครหนังสือเก่าแก่ จากบ้านจากอะไรที่เป็นหลักอ้างอิงเป็นภาษาอังกฤษ อะไรก็ได้นี่หลวงพ่อเอาทั้งหมดหนังสือ มัธยม ทีนี้เขาส่งมาให้ 2-3 รถปิกอัพเลยเด้ หลวงพ่อก็ส่งเข้าโรงเรียนยุงทอง ก็ให้ครูโรงเรียนเขาเลือกว่าถ้าหากว่าเป็นอันไหนสมควรจะเป็นของประถมก็ให้แยก เพราะหลวงพ่อไม่ได้เรียนหนังสือไม่รู้จักได้ประถมมัธยมสู้เจ้าเลือกเอาเองก็แล้วกันว่าส่วนไหนที่เป็นมัธยมก็เข้ามัธยมไป ส่วนไหนจะเป็นประถมก็ให้ส่งไปตามโรงเรียนประถมไป เขามาให้ถึง 2-3 รถปิกอัพแล้ว ส่งเข้าไป แต่เขาก็ยังบอกว่าเขาขาดหนังสือที่ หลักฐานอ้างอิงหรือยืนยันในลักษณะเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าหลวงพ่อ นั่นก็อยากจะได้หนังสือประเภทอย่างนั้นอีกเขางั้น หลวงพ่อก็ได้รับวะ เดี๋ยวเราจะหาให้ทีหลัง นี่แหละเรื่องคอมพิวเตอร์ โรงเรียน3หลังก็ หลังละ4เครื่องมั้ง พร้อมกับเครื่องพิมพ์เข็ม ให้พอในการสอนของเขาว่างั้นเถอะพอทำเสร็จแล้วก็ให้มันดีๆไปเลย นี่แหละ คือหลวงพ่อมาประมวลมาพิจารณาดูแล้วอาจารย์พิจารณาดูแล้ว การที่จะพัฒนาประเทศชาติเนี่ย มันต้องไปด้วยกัน3อย่าง คิดแบบย่นย่อนะ อันดับแรกคืออยู่ดีกินดีของประชาชน พออยู่พอกินว่างั้นเถอะไม่ใช่อยู่ดีกินดีคำว่าอยู่ดีกินดีมันขนาดไหนคำว่าดีนี่ ดีมันมีที่สิ้นสุดมันอยู่ดีกินดีดีขนาดนี้ดีขนาดนั้นว่างั้นเถอะ พออยู่พอกินว่างั้นเถอะพออยู่พอกินพอใช้พอสอย ไม่ตกทุกข์ได้ยากไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายจนเกินไปงั้นเถอะ เรียกว่าพออยู่พอกิน เศรษฐกิจเพียงพอเข้าทำนองที่ในหลวงตรัสไว้นั่นแหละ อันนี้หลวงพ่อบอกว่าพออยู่พอกิน คือการพออยู่พอกินเนี่ย คือประเทศชาติของเราเนี่ยจะอยู่ยังไงจึงจะพออยู่พอกิน ต้องหมั่นขยันอดทนประหยัดมัธยัสถ์ รู้จักเก็บรู้จักหารู้จักใช้ แต่ตามไม่จริงอย่างครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย เงินเดือนถ้าจะว่าไปแล้วก็ รู้จักใช้ถ้ารู้จักใช้เนี่ยมันมีเมืองพอเด้ ถ้าหากว่าไม่รู้จักใช้เนี่ยมันไม่มีเมืองพอพอไม่เป็นว่างั้นเถอะ อย่างอาจารย์เคยพูดว่า คิดจะปลดหนี้ครูนะครูบาอาจารย์นะ แต่ตามไม่จริงครูบาอาจารย์ถ้าจะว่าไปแล้วก็ เงินเดือนก็น้อยไปอย่างที่ว่านั่นนะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าน้อยแต่ครูบาอาจารย์ อาชีพแขนงอื่นก็น้อยเหมือนกันถ้าจะว่าไปแล้วก็คือประเทศชาติเมืองไทยของเรา ยังทุกข์จนอยู่ก็คงจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้าว่าการใช้ของเราถ้าจะเปรียบเทียบกับ ชาวบ้าน กับครูบาอาจารย์ของเรานี่อยู่ในเกรดระดับกลางเหมือนกันเถอะแต่ไม่ใช่ระดับสูง ไม่ใช่ระดับฟุ่มเฟือย ระดับกลางๆพอเป็นไปได้ ถ้าเปรียบเทียบกับชาวบ้านนะ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราไม่รู้จักใช้มันก็ไม่เพียงพอแต่ถ้ารู้จักใช้มันเพียงพอพอเป็นพอไป ถ้าเราเปรียบเทียบกับชาวบ้านเนี่ย เขาทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนเนี่ยก่อนจะได้ข้าวมา อยู่มากินมาเงินมาใช้มาสอยเนี่ยเขาฝากปากฝากท้องกับดินฟ้าอากาศ ถ้าว่าปีไหนฟ้าดีฝนดีพืชพันธุ์ธัญญาหารของเขาก็พอเป็นไปได้แต่ถ้าว่าปีไหนฝนแล้งฝนตกชุกเกินไปน้ำท่วมเขาก็แย่เพราะนั้นเขาฝากปากฝากท้องไว้กับดินฟ้าอากาศ แต่ครูบาอาจารย์ของเรานี้ ส่วนราชการเขาดูแลอยู่แล้วข้อสำคัญก็ตกเดือนมาเขาก็จับจ่ายให้ ถึงจะมากจะน้อยแต่ถึงยังไงก็ทุกคนก็รู้อยู่ว่าเงินเดือนของเรามีเท่าไหร่ การใช้ของเราเนี่ยน่าจะแบ่ง ใช้ว่าเดือนนี้เราจะใช้อะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้ารู้จักใช้เนี่ยหลวงพ่อว่า มันก็พอเป็นพอไปอยู่แต่ถ้าว่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนี่มันก็อย่างว่าเท่าไหร่ก็มันก็ไม่พอ ในหลักธรรมท่านว่า มองโลกให้มองต่ำ มองธรรมให้มองสูงทำงั้นนะ คือมองโลกเนี่ยให้มองต่ำ คนต่ำต้อยกว่าเราเนี่ยเป็นยังไงการเป็นอยู่ของเขา เรานี่เหนือกว่าเขาแล้วดีกว่าเขาแล้วตั้งหลายเท่า เนี่ยมีอยู่มีกินเงินเดือนออกมา แต่ชาวบ้านของเขาล่ะ ที่ต่ำกว่าเรานะเป็นยังไง ทุกข์ยากกว่าเราตั้งเยอะแยะนะว่ามองโลกให้มองต่ำ มองธรรมให้มองสูงมองธรรมคือความประพฤติดีปฏิบัติชอบ ต้องมองผู้สูงเอาไว้มองหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่ต่างๆที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือว่าครูบาอาจารย์ให้ท่าน เป็นต้นแบบต้นฉบับที่สั่งสอนพวกเราที่เป็นคนดีเป็นยังไงให้มองสูงเอาไว้ ให้เราพยายามปฏิบัติตาม ที่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นพาปฏิบัติว่างั้นเถอะอันนี้เรามองธรรมให้มองสูง ให้คาดการสูงเอาไว้ว่างั้นเถอะแต่ถ้าว่าเราคาดการต่ำเนี่ยเราอาจจะตกต่ำลงไปก็ได้ว่างั้นเถอะ นี่แหละ คือการอยู่ดีกินดีของประชาชน คือมีอยู่มีกิน สำหรับพระที่จะไปล่วงลูกให้ประชาชน ทำมาหาเลี้ยงชีพ ทุกแขนงทุกวิชาอาชีพนั้นคงเป็นไปไม่ได้ คงจะบอกแต่ว่าให้อดทนขยันประหยัดพยายามเก็บหอมรอมริบนะงดเว้นอบายมุขทุกประเภท ให้มีสัมมาชีพเป็นหลักแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้ อันนี้คือ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะสอนในลักษณะอย่างนี้ จะไปสอนว่าสู้เจ้าต้องไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยง ทำโรงงานสารอวนสารแหนะอย่างนี้ไม่ได้ผิดศีลของพระ แต่ว่าพระนี่สอนให้หมั่นขยันอดทนประหยัด ใช้ความเพียรในการหาเงินใช้ปัญญาในการ หาเงินเก็บหอมรอมริบอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่าย อันนี้คือพระสอนได้นะ อันนี้คือการอยู่ดีกินดีของประชาชน อันดับที่สองคือสาธารณสุขสาธารณสุขนี่ อย่างโรงพยาบาลอนามัย อย่างหลวงตามหาบัวท่านทำนะ หลวงพ่อเห็นด้วยเดี๋ยวนี้อาจารย์เองก็ยัง กำลังสั่งซื้อเครื่องทำฟันให้แก่โรงพยาบาลน้ำโสมอยู่เลยเนี่ย กำลังติดต่อประสานงานอยู่ ว่าจะเอามาให้โรงพยาบาลน้ำโสม ที่เตรียมไว้เขาบอกว่าประมาณ400,000เหมือนกันนะ อันนี้ก็หลวงพ่อก็ยังคิดอยู่อันนี้คือสาธารณสุขแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคย ซื้อเตียงผ่าตัด เครื่องตรวจเลือด อะไร หลายๆอย่างอยู่ช่วยโรงพยาบาลนะตลอดถึง ผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีก็เคยสมทบซื้อไปหลายแสนเหมือนกัน อันนี้คือสาธารณสุข สาธารณสุขนี่ อาจารย์เองก็ได้พูดกับหมู่พวกเพื่อนครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าว่ามีความองค์ไหนพอมีบุญวาสนาจตุปัจจัยภายในวัดพอ เป็นไปก็ควรจะช่วยเหลือสาธารณสุขในชุมชนบ้าง ในที่รอบด้าน เพื่อจะให้ประชาชนมีความร่มเย็นผาสุกขึ้นได้เพราะสาธารณสุข ถ้าว่าประชาชนพอมีอยู่มีกิน อยู่ดีกินดีแล้ว แต่สุขภาพไม่ดี เราจะสอนธรรมะเราจะสอนหนังสือให้เขาก็คงไม่เอาเพราะมันหิวเพราะมันปวดท้อง เพราะมันสุขภาพไม่ดี เพราะนั้นเรื่องสุขภาพดีก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญสำหรับประชาชน ถ้าหากว่ามีอยู่ดีกินดีแล้วสุขภาพไม่ดีก็พัฒนาประเทศไม่ไป แต่ถ้าหากว่าประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขภาพดีแข็งแรง แต่ขาดการศึกษา ขาดการพัฒนาในการศึกษา ไม่ได้สอนวิชาความรู้ให้ไม่ได้สอนศีลธรรมให้ มันก็เหมือนกับสัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกันนะเพราะมันโง่ เพราะนั้นการสอนประชาชนให้รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จัก ทำมาหาเลี้ยงชีพวิชาอาชีพแขนงต่างๆที่พวกครูบาอาจารย์สอนเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญอย่างยิ่งทั้งสามอย่างว่างั้นเถอะ ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ เพราะนั้นพวกเราอยู่ในฐานะที่ว่า เป็นสถานที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งคือจะป้อนวิชาอาชีพให้แก่ประเทศชาติ บ้านเมือง เพราะนั้นครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย เป็นบุคคลสำคัญ เป็นหัวใจของประเทศชาติ อันหนึ่งว่างั้นเถอะ เพราะนั้นอาจารย์เองก็ขอมอบให้ครูบาอาจารย์ให้สำเนียกสำนึกมาอยู่เสมอละก่อนที่จะทำอะไรสิ่งอะไร ก็ควรจะคิดไตร่ตรองพิจารณาและก็หาวิชาความรู้วิชาใหม่ๆ เพื่อจะมาพัฒนาประเทศชาติลูกหลานของเราให้ เจริญก้าวหน้าต่อไปนะ เรื่องศีลธรรมนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญมากนะ อย่างโลกทุกวันนี้เห็นไหมล่ะ ขนาดผู้ว่ายังถูกฆ่าตาย และพวกเราตาสีตาสาพวกเราเนี่ยเอาชีวิตแขวนไว้กับเส้นด้ายแล้วว่างั้นเถอะ ขนาดนั้นเขายังไม่กลัว นี่แหละแสดงว่าเมืองไทยของเราเป็นเมืองพุทธก็จริงอยู่ แต่ว่าจิตใจมันเป็นเปรตเป็นผี ไม่ใช่เป็นพุทธแต่พุทธแล้วต้องมีเมตตาต่อกันสงสารกันมีความรักใคร่กันมีอะไรก็ปรึกษาปรารภกันมีอะไรก็แนะนำสั่งสอนกัน อันนี้เราถ้าหากว่าเป็นพุทธแท้มีน้ำใจต่อกันแต่ถ้าหากว่าเป็นพุทธแต่ชื่อก็อย่างว่านั่นแหละอย่างที่ท่านผู้ว่าถูกฆ่าตายได้เห็นได้ยินนะโอ้น่าสลด สังเวชใจอย่างมากๆสรุปแล้วก็คือขาดศีลธรรมจริยธรรมในจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปที่กรุงกบิลพัส ท่านไปเทศให้เชื้อพระญาติพระวงศ์ฟัง พอเทศเหนื่อยแล้วท่านก็ขอพักผ่อน ให้พระอานนท์เป็นผู้แสดงต่อ เพราะพระอานนท์ก็เป็นเชื้อพระญาติพระวงศ์เหมือนกันเนี่ยพระอานนท์ก็ขึ้นไปเทศพระอานนท์บอกว่าวิชาคือความรู้ เป็นที่ยอมรับเป็นที่เชื่อถือ ของประชาชนทั่วโลก แต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ใด มีวิชา พร้อมกับจรณะคือความประพฤติปฏิบัติเป็นธรรม ผู้นั้นเป็นที่ยอมรับของเทวดาพร้อมมนุษย์ทั้งหลาย พระอานนท์พูดนะ พระพุทธองค์เสด็จออกมาจากที่ประทับพระพุทธเจ้าบอกว่าอานนท์พูดถูกต้อง พระอานนท์พูดถูกต้องเป็นธรรมแต่ว่างั้นนะ คือคนมีวิชาแต่ขาดศีลธรรม คือถ้าหากว่าเป็นวิชากฎหมายวิชาตำรวจวิชาอะไรก็ตามนะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีจรณะคือความประพฤติ ควบคุมไปด้วยนะ มันก็เหมือนกับมีดหรือดาบไม่มีฝักอย่างนั้นแหละสามารถที่จะจิ้มจะแทงใครก็ได้เป็นของสนุกไป แต่ถ้าว่ามีคุณธรรม ในจิตใจ ก่อนที่เราจะไปแทงใครเข้าไปนี่หรือเราไปยิงเขาเข้าไปนี่ ถ้าเขามายิงเราล่ะถ้าเขามาแทงเราล่ะ ถ้าเขามาแทงพี่น้องของเราสามีภรรยาของเราล่ะมาแทงลูกเต้าเล้าหลานของเราล่ะ มาฟันลูกเต้าเล้าหลานของเราล่ะ เราจะมีความรู้สึกอย่างไร อันนี้แหละคือปลอก คือฝักละทีนี้ ถ้าเราไปทำให้แก่เขาเขาก็ต้องเสียใจเขาก็ต้องเป็นทุกข์ ถ้าเมื่อเขามาทำให้แก่เราเราก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะนั้นเราไม่ควรทำให้แก่เขา เขาก็ไม่ควรมาทำแก่เรา อันนี้คือ จรณะคือความประพฤติดีปฏิบัติชอบ แต่ถ้าหากว่าไม่มีจรณะแล้วมีแต่ความรู้เอาความรู้นั้น ใช้กฎหมายข่มไปเลย ใครจะทำอะไรก็ทำไปเลยในที่ลับหูลับตาพอจะทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ในที่แจ้งอย่ากลัวกฎหมายบ้านเมือง แต่ถ้าว่าผู้มีจรณะในจิตใจแล้ว ถึงจะในที่ลับก็ตามในที่แจ้งก็ตามไม่ควรทำเพราะทำลงไปในที่ลับก็ตามที่แจ้งก็ตามคือความชั่ว การทำความชั่วนั้นถึงทำในที่ลับทำในที่แจ้ง ก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ เหมือนกับไฟเนี่ยนะ ปิดประตูดีๆปิดห้องดีๆไม่ให้ใครเห็นเหมือนกันเนี่ยเราจับคนเดียวมันร้อนไหม มันก็ร้อนจับในที่สาธารณะร้อนไหมมันก็ร้อนนะ เพราะนั้นการทำความชั่วในที่แจ้งก็ดีในที่ลับก็ดี มันเป็นบาปอกุศลทั้งนั้นแหละมันร้อนด้วยกันทั้งนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าอย่าทำกรรมชั่ว สัพปปาปัสสะอาการนังการไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง สิทธจิตตปริโยทปานัง การทำจิตให้ผ่องแผ้วหนึ่ง เอตังพุทธานสาสนัง นี่เป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือการทำความชั่วเนี่ยถึงจะในที่ลับในที่แจ้งก็เป็นของไม่ดีนะ เพราะนั้นอย่าคิดทำความชั่วในที่ ต่างๆให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ แต่ยุคสมัยทุกวันนี้นะ เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษเรื่องตายแล้วเกิดตายแล้วสูญ มันอยู่ในจิตใจของ เราทุกๆคนนะถ้าหากว่าไม่ได้ปฏิบัตินะแต่ถ้าหากว่าได้ปฏิบัติแล้วจะรู้ได้ ว่าคนเราตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญเนี่ย ถ้าหากว่าเรานั่งภาวนาจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งได้นะเราจะรู้ได้โดยตนเองว่า เราตายแล้วต้องเกิดอีกแน่นอน สิ่งที่พาไปเกิดนั่นคืออะไรคือนามธรรมคือใจนั่นนะพาไปเกิด ไม่ใช่อื่นไกลออกไปนามธรรมเป็นผู้พาไปเกิด พาไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ แล้วก็ตัวไหนที่พานามธรรมไปเกิด ความดีกับความชั่วเท่านั้นนะท่านรู้อีกความชั่วคือบาปอกุศลถ้าบาปอกุศลพาไปเกิดก็ไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานไปตกนรกไป แต่ถ้าหากว่าบุญกุศลพาไปเกิดไปเกิดเป็นมนุษย์ ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมไป